สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็ผมไปปั้นมาแล้วครับผมแผนนี้ โค้ชคนใหม่ที่เป็นเกี่ยวกับหน้าเนี่ยสามตัวครับเป็นหน้าต่ำสองแล้วก็หน้าเป้าหนึ่งครับรากิสิกหรือเปล่าถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะครับแล้วก็มากับทีมที่คุณผู้ชมช่วยกันจัดให้นะครับผมปั้นมาแล้ววันนี้ นะครับถือว่าค่อนข้างสวยแล้วก็เป็น full iconic ด้วย นะครับค่าสปิริตเต็มเก้าสิบเก้าแล้วก็ค่าโค้ชเต็ม family เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบคลิปนี้ขอสักเก้าสิบเก้าไลค์แล้วกันเดี๋ยวเราจะไปลง ranking ครับว่าแผนนี้เนี่ย กับ full icon เนี่ย ที่คุณที่คุณผู้ชมจัดให้ผมเนี่ยมันจะเฟี้ยวฟ้าวยังไงนะครับคือแผงหน้าสามตัวเนี่ยคือบอกเลยว่าโอ้โห คือแบบเห็นตรงกันทุกคนครับมาคัดยืนหน้าเป้ารุมหน้าต่ำแล้วก็ริคาโดกาก้าเขาว่ากันเป็นโนหนึ่งหน้าต่ำนะครับเดี๋ยวไปดูว่าใน rank จะเป็นยังไงนะครับผม มาจ้ามากดเลยครับผมเรียกว่าผมจะไม่ทำให้คุณผู้ชมผิดหวังนะพูดวันนี้ไม่ต้อง retry ด้วย มาครับ ผมอาจจะชนะนะครับอาจจะแพ้หรือเสมอไม่เป็นไรครับบอกเลยว่าแผนนี้ โอ้ยเจอเกือบพันสี่ได้อยู่ โอเคครับ ชุดไอคอนด้วยนะครับ iconic นี่เลยดรากิสิกที่ หลายๆคนบอกโหด มาฮะ โอ้โหเจอเดชองว่ะเอ้ย ดีดีโอ้ยกาก้าคนเดียวเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ ปิดคนเดียวมันจะไหวหรือเปล่า มาครับ ครั้งแรกครับกับ full iconic ที่ไม่ได้เล่นอย่างนานนะไม่ได้เล่นโคตรนานนะครับ มา กับแผนหลังห้าด้วย โอ้ ไม่ใช่จ้าสเตเดียมว่ะอะไร
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
เนี่ย มาจะ ไหวหรือเปล่าครับ
It doesn't get a whole lot better than this.
เกมแรกครับ
The conditions are utopian.
เฟอร์นันโดตอเรสฮะ
The sky is blue
เฮ้ยมาเกเรเล่ตอนแรกนี่มีคนเชียร์มาเก
and the players are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
เรเล่ยืนคู่กับเวีย ร่าด้วยนะครับแต่ว่าสู้ทางด้านของยังเบกไม่ไหวสวย อ้าวอย่างนี้ผมขอป่านนะ
Truly, this is pristine, and the uh, level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd.
โอ้โห กระตุกอะไรวะ นั่น เอ้า มาก็เหวอซะละ
They know it means so much, and they
มาปุ๊บ ก็เอาซะแล้วนะเน็ต
also experience between them a great sense of privilege at uh, being able
นะครับ ไปอะเบคแฮม เฮ้ยหลังห้านะเฮ้ย
to attend
มันก็ก็เจาะกันยากหน่อย
this most special of games.
โอ้โหหลังห้าอย่าเสียประตูเลยนะครับผมยิ่ง full icon อีกนะเนี่ย
Certainly this is a very, very impressive venue,
แพ้มา นี่ ตัวไม่ได้ช่วยอะไร ผมเลยนะถ้าแพ้เนี่ย
quite a sight to behold.
สีชมพูไม่ ได้ช่วยอะไร
We have already started here.
ผม โอ้โหไม่ได้ช่วยอะไรผมเลย
Rashford! Oh, he's managed to get it all wrong.
ไปเล่นฟีเจอร์ ผมยังอุ่นใจ
It didn't quite come off on this occasion, but it only needs a gentle tweak.
กว่านี้อีก เฮ้ ได้อยู่ฮะ โอ้โห นี่หรือหน้าต่ำสองคนครับขอต่อบอลหน่อย แจ๋ว แจ๋วดิ จ่ายติดอ่ะ double touch โชว์เดี๋ยวผม ต้องหา double touch คืน
Great strength, too strong for his opponent. He's had it's Rashford!
เข้ามือทีโบคุตัวครับ เบาไปเบา
Oh, fine stop from the keeper.
ไป
The keeper really dug out his defence then.
มา จะไม่ ทำให้คนที่จัดทีมให้ ผมผิดหวังนะครับ
Magnificent effort.
รับ ประกันเลย
It's high. It's a promising ball.
เอโต้โอเค สวย ยังได้ครับกองหลังยังได้ครับ
And now the breakaway.
เดี๋ยว โอ้โหใครวะนั่นมาเกเล่เหรอ โอ้โหรอดดากอีก ทีมเขาก็ตัวค่อนข้างตึงอยู่นะ
Alexander-Arnold.
โดยเฉพาะกองหน้าเนี่ยครับเอโต้นี่
So it is still nil-nil.
ผมไม่เข้ามือเลยนะ เอโต้อีกแล้วพลิกขวา
Oh, he's in! It's a goal!
หายดีครับผมหนึ่งศูนย์
Goal! Manchester United!
อือหื ออันนี้ชูนั่นน่ชูมือซะ
Manchester United take the lead.
ด้วยเอโต้ชูมือล่างซะด้วย
Uh, looking back at that, that's how you play on the counter.
มา โดนแล้ว ล่ะคุณผู้ชม
Quick, decisive and ruthless with the finish.
โดนแล้ววะ อะไรครับ เนี่ย
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
เอ๊ะ เดี๋ยว
Manchester United
โอ้ส่งไม่ดี
themselves into the lead.
โดนสวน วะ
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden,
จะโดนสองเม็ดไม่ได้ นะเฮ้ยหลังห้าสวยครับ
bang.
ใจเย็นใจเย็นโอ้โหถลามอีก
Some good work on the right flank.
ไอ้ว่าโอ้ โหเมสซี่ก็จี๊ดเกิน
Now, what's next?
เมสซี่ก็จี๊ดโอ้ตอ เลสสวยครับ
Ball's loose, who's getting there?
อ้าวบันเทิงนี่ส่งบอลกันอย่างนี้ บันก็ติดโอ้โหบันเทิงจริง โอเคตั้งใหม่ครับขวานี้
Maldini. And the counter is on.
เดี๋ยว อีกที สวยพลิกมา
And here's Rashford.
ลุม ดับบันทัดไปที
Quick chance at goal. Real chance!
โอ้โหที่สิบ โอ้โหยิงเบาด้วย
Oh, what a wonderful stop!
โอ้โหได้นะ สวยเลย
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
อื ม โอ้โอ้เดี๋ยวแป๊บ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  โซแคมเบล ไม่ได้เซตว่ะก็โอ้โซแคมเบลเปิดฟรีคิกเอ้ยเปิดเดมุม หัวจะปวดหัว หัวจะปวด
Makelele is there to heave it away.
ยังไง ได้ดิ เดี๋ยว ได้ติดอีก
It's a loose ball.
มันเถิงจริงเลยโค้ชดากอ นิกคนนี้กับผมเล่นนะ
Defending, albeit from an unexpected source.
ทำไมผมไม่เล่นแบบ
You have to admire commitment like that, because he could easily ignore that and just kind of walk around and let others do all the chasing.
เฟี้ยวฟ้าวบ้างวะ มาดิ แลมพาร์ด
But instead, he looks as if he relishes the chance to, uh, to dig in for his team here.
เดี๋ยวเฮ้ยแต่เขาว่าดีกัน นะคนเนี้ย หลัง แน่นนะ ครับ หลังแน่นหน้าสามนี่ห้อยเลยนะหน้าสาม
Good idea, just poorly executed.
ตัวนี้คือห้อยของจริงเลยนะ เอโต้
That's a good... And Torres!
ต่อเต่าสวยครับผมเอ้ยดูดิเห็นไหม ใน minimap อะ
He's done ever so well.
หน้าสามนี่คือห้อยแล้วก็หมดเลยว่ะไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย
The whistle goes for half-time. Here we are, off they go for half-time.
โอเคครับ ครึ่งหลังกันต่อดีกว่า
The breakthrough did indeed come in the first half, but there has only been that one goal.
คือแบบเอ้ย จะมา รีวิวความโหดของ แผนรากิสิกสัก
It is very, very tight.
ทีนะครับไม่มีได้แบบยิงถล่มสักทีนะเนี่ย
Hadn't exactly got the plan so far.
มาครับแต่ว่าทุกคนน่าจะรู้ฤทธิ์ของแผนนี้อยู่
There's no need to panic. There's still plenty of time to get back into this,
แล้วนะครับ คือ ถ้าเกมไหนเข้ามือ
and always an early goal would help swing things back in their favour.
ผมบอกเลยก็มีถล่ม อ่ะ มันก็อยู่ที่โอ้โหอยู่ที่เกม
And we are already properly back underway.
แต่ผมว่าเกมนี้มันต่อบอลไม่ได้เลยนะ
Well, I'm sure the managers talk the talk, and now it's time for these players to walk the walk and deliver a rousing response to a rousing team talk.
ทำไมวะ ทำไมวะ เนี่ย โอเค ตั้งใจก่อนนะ หนึ่งลูก ยังพอมีโอกาส นะ สวยครับ ไม่ต้องขึ้นไป เดี๋ยว คุมโซนไว้งี้แหละ
Played back in.
สวยวิ โอ้โห ไม่ส่งตัวนี้ด้วยครับ โอ้โห เดาทางผิดว่ะ
Lofted into the middle.
สวย ไปก่อนพ่อ โอเค
Hoists it forward.
ถึงป่ะ ถึงด้วย เอาอื มปูโยเหลี่ยมดีมาก
Manchester United making a fresh attempt to release someone in behind from back to front,
อีโบคุ ตัวฮะ เอา
and this is something different.
โอ้โห ไม่ได้เอาถลำเฮ้ยถลำจริง
Uh, Rashford!
โอเค มาครับผมหนึ่งหนึ่ง
And yes, it's there!
โอ้โชคดีครับ เขาส่งผิด มามามา
Well, that's something that'll make the manager proud because they dug in deep then and they've got their leveller.
มา ครับครับ เอาเว้ยก็ก็ได้อยู่นะคลิปนี้นะ ก็ เสมอแล้วอะ
And it has to be said, an absolute gift.
มาครับแผนนี้ ห้าสองสามใช่ไหม จา นฟาวอีก
That a foul?
แล้วย้อน
Yes, the uh, referee's given it.
หลัง ขอรีวิวโค้ชแล้วแบบชนะบ้างได้ไหมอะรีวิวทีไรแพ้ทุกทีนะครับ ก็ชนะบ้างเถอะรีวิวโค้ชเนี่ย มาวะเปลี่ยนตัววะแต่ผมไม่เปลี่ยนนะ เพราะว่าผมไม่มีตัวเปลี่ยนเลย <laughs> ผมมีสิบเอ็ดตัวจริงอะ iconic เนี่ย ไม่ต้องเปลี่ยนครับ โอเคครับ เขาเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ โอ้รันทดจริงๆครับนักเตะ
Manchester United are able now to make their substitution.
อุ้ยฮาแลนด์ด้วย งานเขาแหละครับเนี่ย
It's been on the cards for uh, a few moments now.
ฮาแลนด์ลง ทีห้าแปด น่าจะวิ่งอย่าง
Two changes being made right now.
ม้าแหละครับผมฮาแลนด์อ่ะ อาโนฮะ เดี๋ยวยกมาเปลี่ยนแกนนิดนึงฮะ
And it's Beckham.
เบคจะปั้นเหรอ
Has a look and has a go.
สวย โอเค เดี๋ยวเช็ค ครับ
Oh, that's a fine save!
ใจเย็นเนี่ยเขา เปลี่ยนฮาแลนด์ลงมานะเนี่ย
Beckham is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
เฮ้ยฮาแลนด์กับ อ๋อเอาเอโต้ออกด้วยใช่ป่ะเมื่อกี้
A lovely little footballing moment.
เอาเรื่องนะเปลี่ยนหน้าคู่เลยครับ เอซี่ใจเย็นเฮ้ย
Beckham goes looking.
โอเค เดี๋ยวครับใจเย็นครับหนึ่งหนึ่งนะ
Davis.
มีโอกาสขึ้นนำได้นะครับเพาะดีๆสวยมาเร่งจังหวะหน่อย
Beckham. Rashford, who has made his impact already.
เดี๋ยว โอ้โหเอลวินเฮ้ยล็อกมาไม่ได้ครับ double team ไปแล้วเบค
Beckham tries to get it forward quickly.
แทงมาสวย โอเคอุ้ยโอ้โหเกือบโดนไปอะเฟเรเอาเบิร์ด แทง มาแจ๋ว
And it's played forward. And here's Rashford.
ดีด รอสวยช่องนี้ช่องนี้
He's through.
โอ้โหแรงไปอีก
Really has the confidence and skill to be able to hold the ball up like that until support arrives a little sooner.
โอ้โหลุมน่าจะหมดนะวิ่งอย่างนี้ นะ อาการเริ่มออก ว่ะ speed ไม่มี
And just maybe there he overdid it slightly and should have released it because the support was arriving quickly.
ไปไปสิ มาซ้ายกับเบค เฮ้ย ผมขอถอยเนอะรีวิวโค้ชอะผมขออย่าแพ้หน่อยเถอะโอ้โหกระชาก
Tries a shot!
โอเคผมขอหน่อยเถอะ
Forward it goes.
ให้รีวิวแบบเท่ๆบ้าง
Yeah.
เดี๋ยววิ่งแล้วพอโอ้โหหัวตก
It's Rashford.
ชัดเจนครับผมลุมมินิเก้
Look, this can still go either way.
ออกตัว อย่างนั้นนี่โอ้โห
It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
ไป แล้วหนึ่งคน อืมวิ่งไม่ได้ ทำไมไม่ใส่สำรองมาวะ สวย ไม่สวยละ แปดสามครับเดี๋ยวนี้มาสิ
Messi.
เข้ามาอันนี้โคแทงมาโอ้โห
He's
เรียบร้อยหลุด
it's there!
หลุดแบบหลุดเลย
And you can't but admire that from a player from whom we expect to come to the fore at crucial, crucial moments.
อาเล่น ครับ กอดกัน ซะด้วย รักกันเหลือเกิน
Doing it, however, is another matter, and his influence just grows and grows.
โอ้ และ แล้วครับสองหนึ่ง แปด หก ก็ได้แต่หวังเลยครับ ที่เด็ดลูกเคลียร์
Finishing doesn't come simpler than that. Bang in front of goal.
ที่เด็ดลูก เคลียร์ขอแค่ส่งพอลุม
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats.
สวย ขอแค่โอ้ โหโดนอีก ไม่ได้
They knew,
เดี๋ยว
and yet they didn't heed it, and they paid the price and deserved to.
โอเคเพื่อน ส่งเลย ไปเลยครับน่าจะจบ ทดสองเอาได้ว่ะ
Manchester United take what looks to be a decisive lead.
ได้ว่ะ
There's still a bit left in it, Peter.
วิ่งดิ รอ อะไรอ่ะ
They should find them. Shapes to shoot!
โอ้ย มาครับโอ้โหสองเป๊ะ
It's there!
สองเป๊ะ สองเท่า
thirty minutes, and we're all square again.
โอ้โห มา ไม่แพ้
Oh, beautifully dispatched.
ไม่แพ้นะน่าจะหมดเลยล่ะ
There was no reaching that.
น่าจะน่าจะหมดเลยครับผมไม่แพ้ว่ะวันนี้ รีวิวโค้ดไม่แพ้ว่ะยังไงก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามให้หน่อยนะครับผมรากิสิกใช่ปะ ห้าห้าเท่ากันเด้ เดี๋ยวไปดูว่าใครจะได้นะเซฟเท่ากันด้วยมั้งเมื่อกี้ เอโต้ มาครับ เจ็ดจุดห้า โอเคครับเดี๋ยวไปดูว่าแต้มเนี่ยจะลดเท่าไหร่นะครับเสมอนะครับเจอเกือบพันสี่นะ อ่าได้อยู่นะครับลดสามแต้มคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับหรือว่าอยากใครอยากแก้มือก็ว่ากันได้นะครับผมเดี๋ยวมาเจอคลิปหน้าขอบคุณครับ